สวัสดีค่ะ Guten Tag พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน หลังจากที่ข่อยนั้นได้ควบม้านิลมังกรลงไปทะเล ดำหาบักไปซื้ออัน
หอย
อาหารไทย หนึ่งชั่วโมงกว่าได้แล้วก็กลับมาค่ะ คิดพ้ออยากกิน ยำขนมเส้น ยำข้าวปุ้น โอ๊ย ก็คือกันนั่นล่ะค่ะ หลังจากที่ยำเสร็จค่ะ ค่อยยำใส่หอยดอง บักพริก บักนาว แล้วก็อาหารทะเลรวมมิตรค่ะ ข้อยก็ได้กินสมใจนึกสมใจหมาย ข้อยก็ลงมือซัดเลยค่ะ หลังจากเฮ็ดแล้ว โอ๊ย เว้าไปก็กลืนน้ำลายไป บัดนี้หมากแดงๆที่ว่าข้อยกินนี่คือเป็นหมากเรดิชเด้อค่ะ ภาษาอั่นเยอรมันเพิ่นเรียกว่าลาลีเซียนเพิ่นว่า เรียกยากเนาะ ข้อยก็ต้าวเลยเด้อค่ะ ตอนแรกข้อยว่าสิใช้มือ เอาไปมาข้อยว่าโอ๊ย คงสิบ่ไหวย้านแสบมือค่ะ ใช้ช้อนส้อมนี่ค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ กินอยู่ผู้เดียว เพราะว่าคุณสานั่นกินนำบ่เป็นค่ะ ได้แต่นอนให้กำลังใจ อยู่ข้างหลังพู้นล่ะค่ะ นี่ค่ะเส้น ข้อยก็สิต้าวต้าวต้าวค่ะ หิวแรงค่ะ ปานคนตายอึดตายอยากเนาะค่ะ โอ๊ย ก็ว่าเจ้าของเนาะ แซ่บเด้อค่ะ หมากเรดิช ถ้าว่าคนมักกิน มันก็คล้ายๆอั่น อิหยังหัวไชเท้าล่ะค่ะ เผ็ดเผ็ด แต่ว่าเวลาเราเก็บมาสดสดนี่มันก็สิหวานหวานคือจั่งอั่น หน่วยอิหยังล่ะ โอ๊ย นึกบ่ออก สิเว้าก็นึกบ่ออก แต่ว่าถ้าเราเก็บมาค้างคืนไว้มันก็จะเป็นฝาดฝาดเผ็ดเผ็ดแหน่เด้อค่ะ เขาเจ้าฝรั่งมักเอามาหั่นใส่สลัดค่ะ กินกับสลัดน่ะค่ะ หั่นผสมกับสลัด เวลากัดก็ดังกรวบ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 ล่ะค่ะ ก็แซ่บอยู่เดะล่ะค่ะ แล้วแต่คนมักเด้อค่ะ ข้อยก็กินค่ะ ทั้งกินทั้งเผ็ดค่ะ แซ่บเนาะค่ะ โดนโดนได้กินเที่ยหนึ่งซี้ โอ๊ย ข้อยว่ามันก็บ่โดนเดะ ข้อยก็กินบ่อยอยู่เดะ ยำขนมเส้นนี่เนาะ ข้อยก็สิกินต่อไปค่ะ ข้อยก็สิบ่ปากบ่เว้าค่ะ เพราะข้อยน่ะหิวหิวค่ะ หิวจนว่าลมออกหู โอ๊ยเนาะ เบิ่งไปจั่งซี้ก็คือจั่งเส้นสปาเกตตีเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นดอกเส้นขนมเส้นนี่ล่ะค่ะ เป็นเส้นขนมเส้นแบบแห้งเด้อค่ะ ที่ได้มา ก็สิเอามาต้มน้ำประมาณสามสิบนาทีค่ะ อย่าต้มโดน ต้มโดนกว่านั้นก็สิเปื่อยเลยค่ะ เปื่อยเปื่อย ข้อยต้มสามสิบนาทีแล้วข้อยก็สิเอามาล้างน้ำเปล่าค่ะ ล้างน้ำเปล่าแล้วข้อยก็รอให้น้ำมันเหียดค่ะ เหียดเสร็จข้อยก็มาคลุกกับน้ำปลา น้ำปลาร้า พริกผง บักนาว แล้วก็อาหารทะเลรวมมิตรที่ข้อยซื้อมาจากป่า โอ๊ย ซื้อมาจากป่าหิมพานต์จั่งใด ป่าหิมพานต์บ่มีช็อปเด้อค่ะ ซื้อมาจากช็อปค่ะ นี่ค่ะ เสียงกัดดังกรวบ แซ่บค่ะ กินไปเม้ามอยไปก็สิเบิดแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ คือหอย บักหอยอัน หอยอิหยังล่ะ หอยกาบติ หอยเชอรี่ ไปดำน้ำมาเลยเด้อค่ะ ไปกับม้านิลมังกรเด้อค่ะ โอ๊ย ก็ว่าไปเนาะ โอ้ย หยอกหยอกเด้อค่ะ เว้าม่วนเว้าหัวเด้อค่ะ ข้อยก็สิกินไปค่ะ กินแล้วก็ซูดไปค่ะ น้ำมูกก็สิไหล โอ๊ย ข้อยเนาะก็บ้าบอของข้อยไป เว้าไปเว้ามากะเมื่อยพากย์เด้อค่ะ พากย์คักพากย์แหน่ พากย์จนบ่หาหยุดหายใจเด้อข้อยนี่ โอ้ย มามาค่ะ มากินขนมเส้นนำกันค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เผ็ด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  โอ้ย แต่ก็บ่หยุดกินเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ สิไปกินขนมเส้นให้มันเบิดค่ะ บายบายละเด้อค่ะทุกคน อยากกินก็ไปยำกินเองเด้อค่ะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อค่ะ อย่าสิไปซีเรียส อย่าไปเครียดมันค่ะ แฮ่งโรคระบาดหลาย ไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามรับฟังค่ะ บ๊ายบาย